จะชวนทุกคนไปทำข้าวมันไก่สูตรนุ่มชุ่มฉ่ำนะคะ ขอให้เครดิตกับเชฟจัมที่สอนวิธีการต้มไก่ด้วยการทำ dry aging นะคะ เป็นการนำไก่ไปแช่กับน้ำเกลือ แล้วก็นำไปเข้าตู้เย็นไว้หนึ่งวันค่ะ หลังจากนั้นก็นำหนังมา เอ่อ เอาน้ำร้อนมาลวกนะคะ สัก สองสาม ครั้งก่อนที่จะนำไปต้มจริงเพื่อทำให้หนังมันตึงนะคะ อาพอเราต้มไก่แล้วค่ะ เราจะปรุงรสน้ำซุปด้วยน้ำตาลกรวดนะคะ เกลือ แล้วก็ฟัก กระเทียมขิงค่ะ ขั้นตอนการผัดข้าวเราก็จะผัดน้ำมันกับกระเทียมหอมแดง แล้วก็ขิงให้หอมเลยค่ะ นำข้าวลงไปผัด ปรุงรสด้วยเกลือแล้วก็พริกไทยนะคะ เมื่อข้าวหอมดีแล้ว เราจะนำไปหุงเหมือนการหุงข้าวปกติ สัดส่วนน้ำก็เหมือนการหุงข้าวเลยนะคะ น้ำที่ใช้เติมลงไปก็แน่นอนจะเป็นน้ำมันไก่ แล้วก็ซุปไก่ที่หวานกลมกล่อมที่เราต้มไว้ค่ะ ขั้นตอนนี้สำคัญมากคือการนำไก่มาน็อกกับน้ำแข็งนะคะ เพื่อคงความนุ่มชุ่มฉ่ำให้กับเนื้อไก่ข้างในค่ะ อร่อยมากสูตรนี้นะคะ สูตรเหมือนข้าวมันไก่สิงคโปร์ มีความนุ่มชุ่มฉ่ำมากๆเลย ทำทานที่บ้านได้ง่ายๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อันนี้เราเตรียมไก่สำหรับแปดเสิร์ฟนะคะ ทานกันได้ทั้งบ้านเลยค่ะ ขั้นตอนการทำข้าวมันไก่ไม่ยากใช่ไหมคะ ส่วนสูตรของน้ำจิ้มเราจะลงให้ในคลิปถัดไปนะคะ เสิร์ฟพร้อมกับน้ำซุปฟักหวานๆ อร่อยมากๆค่ะ